คำก็บอกว่าเสื้อแดงจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง เหมือนเขมรแดงเมื่อ30 ปีที่แล้ว พี่น้องที่เราพูดทุกที่ ผมคิดว่าคนในบ้านในเมืองไม่มีใครเชื่อ บอกว่าพวกเราจะจับมันไถนา ปรากฏว่าไม่มีใครเชื่อแต่อำมาตย์เชื่อครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย บอกว่าจะจับลูกมันมาถูบ้าน อธิบายว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองทุกอย่าง ถึงขนาดที่ว่าไม่มีสถาบันอยู่ในประเทศไทย เป็นการใส่ร้ายอย่างรุนแรงที่สุด เรามนุษย์ปกติฟังก็บอกว่าคนปกติที่ไหนจะไปเชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ แต่ท้ายที่สุดประเทศนี้ก็มีคนพร้อมโง่เชื่อสุเทพเทือกสุบรรณเหมือนกัน พี่น้องที่เราทั้งหลาย การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เขารู้ว่านี่เป็นเกมอันหนึ่งที่รอวันคว่ำพฤติกรรมถอยเถื่อนในสภา กระชากลากเก้าอี้ กระชากแขนประธานสภา อีหาลากลากเก้าอี้ บีบคอจิรยุ เฟี้ยงแฟ้มเฟี้ยงข้อบังคับใส่ประธานสภา ถ้านักการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ มันไม่ได้รับสัญญาณอะไร มันจะกล้าแสดงอาการถอยเถื่อนขนาดนี้ เพราะใจจริงมันไม่ใช่นักเลงอะไรครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย มันทำหน้าตาดุขนาดนั้น และในชีวิตจริง ไอ้พวกนี้ก็ไม่ใช่นักเลงอะไร แต่พอทหารมาเดินข้าง มันทำแขนคดอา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 ดมันคิดว่าจะน่ากลัว พวกนี้เล่นเดิมพันเลยพี่น้องที่เราทั้งหลาย ทำภาพว่าสภาไปไม่ได้แล้ว เล่นหนัก จัดการปราศัยนอกสภา คิดว่าครั้งนี้ รัฐบาลอยู่ไม่ได้ แต่มันหารู้ไหมพี่น้องที่เราทั้งหลาย สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีวันสู้พวกเราได้เลย นั่นคือจำนวนประชาชนที่จะมาวัดกันเมื่อไหร่เมื่อนั้น คนเสื้อแดงมาไม่ต้องขน ไม่ต้องเอาเก้าอี้มานั่งในพื้นที่กว้าง พี่น้องที่เราทั้งหลาย คนเสื้อแดงขอให้บอกว่ามาต่อสู้เขาพร้อมจะออกมา พรรคประชาธิปัตย์คิดว่าการตั้งเวทีปราศัย ถ่ายทอดโทรทัศน์พูดดำเป็นขาวพูดขาวเป็นดำ เหมือนเมื่อวานนี้พี่น้องที่เราทั้งหลาย เห็นไหมครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไปให้การกับคป.ว่าสั่งใช้กำลังทหารจริงแต่มีไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นครับพี่น้องที่หลาย คุณเอาทหารมา 60,000 ใช้งบ 6,000 ล้าน เบิกกระสุนปืนอาวุธสงคราม 500,000 นัด สไนเปอร์ 3,000 นัด คุณไว้ป้องกันตัวอะไร พี่น้องที่เราทั้งหลาย ความตาย 98 ศพนั่นคือการป้องกันตัวใช่ไหม บาดเจ็บ 2,000 นั่นคือการป้องกันตัวใช่ไหม ผมพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องเป็นเวทีที่สองว่า ผมไม่เคยขออะไรสุเทพกับอภิสิทธิ์ ผมอยากจะขอให้สองคนนี้บ้าง มีคนตาย 98 ขาดอีก2 ศพจริงๆอะพวกจะครบร้อย ช่วยตายทีได้ไหมสุเทพเทือกสุบรรณ ช่วยตายทีได้ไหมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะคุณไม่ได้ยีระนี่ครับ ใช้งบประมาณเฉลี่ยต่อหนึ่งชีวิต กว่า 60 ล้านบาท เวลาที่เขาจะเยียวยา 7.75 ล้านบาท คุณจะเป็นจะตายให้ได้แต่เวลาฆ่าศพละ 60 กว่าล้านทำไมไม่นึกถึงหัวใจพี่น้องประชาชนบ้าง พี่น้องที่เราทั้งหลาย เขาก็รู้เต็มอก ว่าเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยเดินกันต่อไป แม้ว่ามีการปล้นอำนาจไป ถึงอย่างไรคนเสื้อแดงเขาก็พร้อมจะลุกขึ้นมาสู้ หน้าที่ของพวกนี้คือทำหน้าที่เป็นบางช่างยุ ให้เสื้อแดงแตกแยกกับนายกทักษิณ ให้เสื้อแดงแตกแยกกับพรรคเพื่อไทย พี่น้องที่เราทั้งหลายต่อให้โกรธกันเกือบตายเห็นหน้าไอ้สองคนนั้นดีกันทันทีครับพี่น้องทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า รัฐบาลนี้ เขามีความต้องการที่จะบริหารประเทศ นี่หน้าฝน น้ำกำลังจะมา รัฐบาลกำลังคิดแก้ไขปัญหา แต่ไอ้พวกนี้วางแผนที่จะล้มรัฐบาล มีการวางกำลังกันคึกคัก บางคนเตรียมตัว จะเป็นรองนายก ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกันแล้ว บางคนจะเป็นนายกกันแล้ว ผมถามจริงๆว่าคุณเคยถามส้นตีนประชาชนก็แล้วหรือยัง ถามหัวใจประชาชนเขาบ้างแล้วหรือยัง พี่น้องที่เราทั้งหลาย กลไกองค์กรอิสระ ที่ผมเคยอธิบาย ในการเลือกตั้ง 23 ธันวาคมปี 50 ว่า ประเทศไทย เหมือนมีการปกครองหนึ่งประเทศสองระบบ แบบจีนกับฮ่องกงแต่ของเราเป็นคนละความหมาย ระบบของเรานั่นหมายถึงว่า ประชาธิปไตยมันมีเพียงแค่การเลือกตั้งเท่านั้น แต่เผด็จการอำมาตย์ วางเครือข่ายไว้ตามองค์กรอิสระต่างๆวางศาลรัฐธรรมนูญไว้9 ปี วางปปช.ไว้9 ปี วางปปช.วางกกต.ไว้7 ปี วางผู้ตรวจการแผ่นดิน วางทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย เราหาเสียงกับประชาชนเกือบตาย แต่ต้องมาตายกับคน 7-8 คนพี่น้องที่เราทั้งหลายเสียง64 ล้านมันไม่มีความหมายอะไรใช่ไหม ความเห็นแบบนี้ใช่ไหมที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า จะต้องไปถอนประกันคดีก่อการร้ายกับผม พี่น้องที่เราทั้งหลาย ถามว่าคุณขังผมไว้ คุณคิดว่าบ้านเมืองนี้มันจะสงบสุขไหม คุณจะขังกี่คน คุณจะฆ่ากี่คนมันก็บอกแล้วว่าตราบใดที่ยังไม่มีความยุติธรรมมันก็ไม่มีวันหาความสงบได้โดยเด็ดขาด พี่น้องที่เราทั้งหลาย ภาระหน้าที่ของเรา คือการรักษารัฐบาลยิ่งลักษณ์ ให้เป็นรัฐบาลในนานที่สุด เพื่อให้แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ ความเดือดร้อนของประชาชน ให้ยาวนานที่สุด ถามว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเกิดวินิจฉัย ที่เป็นลบ แล้วมีการยุบพรรค จะทำอย่างไรกันต่อ พี่น้องที่เราทั้งหลาย มีสิ่งใดบ้างตลอดระยะเวลา 5-6 ปี ที่เราไม่เคยถูกกระทำ เหยียบย่ำอย่างไรแต่ไม่เคยเอาชนะเราได้เลยใช่ไหมพี่น้องที่หลาย ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า 24 มิถุนายน เชิญพี่น้องคนเสื้อแดงพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย ทั้งแผ่นดิน ไปสำแดงพลังในวันที่เรายังมีชัยชนะกันอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อจะบอกว่า 80 ปีไม่มีประชาธิปไตยเลย พรรคเพื่อไทยก็มีการจัดทัพ วันที่ 28 นี่ไปวงเวียนใหญ่ วันที่ 30 ไปลานคนเมือง วันที่ 3 กรกฎาคมไปอิมพีเรียล วันที่ 5 กรกฎาคมไปศาลากลางสมุทรปราการ ไปทุกที่ทุกทางพี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะเวลานี้มันอธิบายแล้วว่า ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ไม่ลุกขึ้นมาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ท้ายที่สุดฝ่ายอาธรรม ฝ่ายชั่วร้ายเขาไม่สนใจพี่น้องที่เคารพจะทำพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้ากันอย่างไรขอให้ได้อำนาจกันเป็นพอ ผมเรียนกับพี่น้องเลยว่า ใครคิด ที่ต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นรัฐบาล คุณคิดว่าเมื่อคุณมาเป็นรัฐบาลเราไปทวงอำนาจคุณก็จะฆ่าเหมือนเดิม ถามว่าใครจะยอมให้คนทำในแผ่นดินนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้กันดิ พี่น้องที่เราทั้งหลาย เรายังมีภาระหน้าที่ และต้องหล่อหลอมหัวใจให้มากที่สุด ฝ่ายอำมาตย์นั้นที่ไปหลงเชื่อนักการเมือง ที่พูดเพียงแค่ ต้องการให้อำมาตย์สบายใจให้เกิดความเข้าใจผิด ทั้งที่พวกเราทุกคน ไม่มีใครคิดร้ายต่อแผ่นดิน เรารักชาติบ้านเมืองและเราก็มั่นใจว่าเลือดของเราแห่งความรักชาติมีมากกว่าพรรคประชาธิปัตย์ เพราะเราไม่เคยเอาสถาบัน มาเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือเพื่อทำร้ายบุคคลอื่นพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า อยากให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัด ผมมีโอกาสเดินสายไปปราศัย ไปช่วยวิเชียรขาวขำที่อุดรธานี ผมบอกกับพี่น้องอุดร ว่าวิเชียรขาวขำไม่ได้แข่งกับใคร แต่ต้องการคะแนน ไว้บอกคนโค่นล้มรัฐบาล อุดรธานีเทไป 370,000 คะแนนว่าพร้อมจะต่อสู้กับคนที่ล้มรัฐบาล เช่นเดียวกับทุกที่ทุกทาง ที่เราต้องการพลังของประชาชน พี่น้องที่เราทั้งหลาย วันนี้ก็เช่นเดียวกัน หลายคนเห็นว่า ฝ่ายตรงกันข้าม คิดว่าการแจกใบแดงเก่งการุณ มันจะทำให้พวกเราทุกข์ระทม คนอย่างพวกเราเหยียบย่ำหัวใจกี่ครั้งก็ตาม ถ้าพี่น้องจำความได้ก็คือว่า ช่วงที่ผมติดคุกอยู่ในเรือนจำ ผมในนั่งรถระหว่างไปถึงศาล หน้าตาผมจะคิดอย่างไรก็ตาม แต่ทันทีที่ลงจากรถผมจะหัวเราะและยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีวันที่จะเห็นภาพสลดจากหน้าตาใบหน้าของผมตามที่มันต้องการได้เลยนะครับ เช่นเดียวกับการุณโหสกุล ไม่ได้วิตก ไม่ได้กังวล คนที่กังวลคือคนที่ต้องมาลงแข่งกับพวกเรา แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายพี่น้องที่เคารพผมเชื่อว่าการุณรอดเอาผมกล้าเล่นก็แล้วกันอะ แต่ไม่รอดก็จตุพรเลือกเอาระหว่างการุณกับจตุพร พี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะพวกเรานั้น เราเห็นชะตากรรมของบ้านเมือง ไม่น่าเชื่อครับ80 ปีประชาธิปไตย เรามีปฏิวัติเรามีกบฏ25 ครั้ง ประเทศไทยเราลุ่มลุ่มดอนดอน แทนที่วันนี้เราจะลืมตาอ้าปาก มิตรประเทศรอบข้าง เขากำลังสบายใจ พม่าปิดชายแดนกันเป็นปีกัมพูชารบกันเป็นปีลาวก็หมางเมินเวลานี้ทุกชาติมีความสุขแต่ประเทศไทยไม่ต้องการให้ประเทศนี้มันมีความสุขต้องการให้เกิดปัญหาทางการเมือง ผมมาวันนี้เพื่อเรียนกับพี่น้องว่า นอกจากมาให้กำลังใจ น้องชายผู้เป็นที่รักของผม เป็นมิตรร่วมรบในทุกสถานการณ์ของการต่อสู้ หนทางของพวกเรา ถ้าเลือกแนวทางของการยอมจำนน วันนี้ เราอาจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ความสุขของเรามันแลกไม่ได้กับความทุกข์ของประเทศชาติเพราะฉะนั้นเราต้องข้ามความสุขของเราเพื่อเอาความสุขให้กับประเทศชาติครับพี่น้องที่รัก